สวัสดีครับแม่เขียวน้อยครับ สวัสดีครับผม วันนี้หมอรวยก็มาตามแนวทางแม่เขียวน้อยนะครับ ได้ยินข่าวว่าไปทำบุญทางไกลเนาะ ทางภูสิงห์เนาะ แล้วก็ได้ตัวดีมาฝากพี่น้องเอฟซี ได้มาไปได้ลองสอบถามแม่เขียวน้อยเบิ่งนะครับ แม่เขียวน้อยครับ ไปจังใดมาจังใดเนาะ เพราะว่าได้โชคมาฝากพี่น้อง
ไปมื้อนั้นก็บ่ได้ตั้งใจไปดอก ไปธุระ ไปธุระ บัดนี้แฟนเลยชวนว่า อยากไปทำบุญไส อ้ายสิพาไปว่าซั่น ก็เลยพากันว่า เออ ไปวัด ทีแรกว่าสิไปวัดภูค่าวเด้ ความตั้งใจ
ภูค่าว
อันนี้เลยผ่านวัดภูสิงห์ก็เลยขึ้นไป
ย่างขึ้นบันไดบ่
บ่ ขี่รถขึ้นไปเลย
ย่างที่เก่งแท้นะ
โอ้ บ่ไหว บ่ไหวแล้ว อันนี้เลยพากันขี่รถขึ้นไป ทำก็ทำอิหยังจนแล้วเบิดละ ไปซื้อดอกบัวอิหยัง เฮ็ดเทียนวันเกิดอิหยังลอยน้ำแหม
ครับ
นั่นล่ะ ก็แล้วแล้ว แล้วก็ก่อนบัดนี้ก็เลยไปจุดธูปอยู่หม่องในถ้ำ อันที่เป็นเขาเจ้าเฮ็ดจำลองไว้ มีพระพุทธรูปองค์ที่ว่า อันประจำวัดเพิ่นนั่นล่ะที่ว่าให้โชคให้ลาภคนล่ะ
ครับ
เลยไปอันกราบเพิ่น แล้วก็ไปทำบุญหยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์ ก็เลยเสี่ยง เลยขอเพิ่นว่า คันสิมีบุญอิหยังได้มาอีกนั่น ก็ให้ได้โชคได้ลาภจากนี้ไปเด้อ ก็เลยขอเพิ่นจั่งซี้ เลยไปเสี่ยงเซียมซี บัดนี้เลขมันบ่มีเด้บัดนี้
ใบที่หลุดมาน่ะ
เออ ใบที่หลุดมาเลขก็บ่มี
มันจางไปแบบบ่เห็นตัวเลขเลย
มันจาง มันบ่เห็นตัวเลข ก็เลย เออ ก็แล้วไป เลยย่าง พากันย่างขึ้นไปหาพระใหญ่ขาวๆ นั่นล่ะ เลยไปกราบเพิ่น ไปไหว้เพิ่นน่ะ เลยไปไหว้รอยพระพุทธบาทอิหยัง ก็เลยลงมาพี้ ลงมาทางสิออกมาหม่องที่เขาเจ้าหล่อเทียนพรรษากับหม่องเขาเจ้าอันกำลังสิทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรม เลยไปร่วมสร้างนำเพิ่น ก็เลยเขียนว่าอุทิศให้พ่อธัญญาบุญหล้า บัดนี้แม่ชีก็เลยอ่านให้ บัดนี้เพิ่นเลยเขียนเลขให้ เขียนเลขให้ เพิ่นก็เลยว่า ตามเด้อลูก ตามเด้อ นำเด้อ เพิ่นย้ำๆ แล้วเพิ่นก็อ่าน เพิ่นก็อวยพรให้ เลขก็เลยแม่นตัวนี้ล่ะ
เพิ่นเขียนใส่นี่ให้ติเอ้ย เขียนใส่อัน
นี่ให้
ซองเฮาเนี่ย
แม่น
บ่แม่นว่ามีพระหลายๆ เลยเขียนเป็นเลขเป็นเลขเรียงไว้หลายๆ บ่มีแม่นบ่
บ่
อันนี้คือเพิ่นตั้งใจเขียนให้
แม่น เพิ่นตั้งใจเขียนให้เลย
เพื่อนสิเพิ่นเว้าบ่แบบนี้
ผู้อื่นเพิ่นก็บอกว่า คันสมมุติว่าอิหยังเพิ่นก็ว่าให้มีความสุขความเจริญ ก็เป็นเด็กน้อยเพิ่นก็ว่าให้เรียนหนังสือเก่งๆ แต่บัดนี้อั่นกับเอื้อยเพิ่น เพิ่นบอกว่า เพิ่นย้ำว่าตามเด้อ ซื้อเด้อ ว่าซั่น เพิ่นว่า อย่าลืมตาม เพิ่นบอกว่าจั่งซี้นะ หาเทื่อได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกัน เพิ่นว่า
ครับ จั่งซี้ เฮาทำบุญนี่เพิ่นให้พระบ่
แม่น
ให้พระแล้วเพิ่นก็เอาปากกาเขียนใส่ซองให้เลย
เออ
แล้วเพิ่นก็จะบอกว่าย้ำ
ย้ำ กับผู้อื่นเพิ่นบ่ได้ย้ำเรื่องเลขเรื่องเบอร์เด้
บ่เว้าเลย
บ่ มีแต่เว้า มีแต่ให้อวยพรแนวอื่นไป อวยพรให้มีความสุข ให้เจริญรุ่งเรือง ให้อิหยัง อันนี้เพิ่นก็เว้าไปว่า พ่อธัญญาบุญหล้า โปรดมารับเอา อัน ส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกสาวนางชนัญชิดา นายชยาทำให้นี่ ได้ร่วมขุดน้ำบ่อก่อศาลาอิหยังมันก็ว่าไปเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ พ่ออยู่ไสก็มาโปรดได้มารับเอาเด้อ ว่าซั่น อิหยังเพิ่นก็เว้าไปของเพิ่นน่ะ
แต่แล้วเพิ่นก็ย้ำจังซี่แหล้วเนาะเนาะ
เพิ่นก็ย้ำ
คือว่าเอามาเสี่ยงนำเอ้ยเลขตัวนี้ เอาลงก่อนก็ได้
เออ กลับมาเลยเอาเลขมาเสี่ยงว่าคันมันสิเข้าก็สร้างความมั่นใจให้ลูกให้เต้าแหน่ เพราะว่าทุนทรัพย์ที่สิซื้อนั่นก็น้อย ก็สร้างความมั่นใจจักหน่อยแหน่ว่าสิเข้าบ่ ก็ให้ฝันดี ฝันว่าได้ข้าวได้ของ มีคนเอาข้าวเอาของอิหยังมาให้ว่าซั่น ก็เลยฝันเห็นลูกชาย นายโจ้ ฝันว่ามันแบกอิหยังบุมาให้แม่ มาแต่กรุงเทพฯ แล้วบ่โจ้ มาจั่งใด มาจั่งใด โจ้หิวข้าว โจ้ขอกินข้าวแหน่ว่าซั่น นั่นล่ะ ก็เลยหาข้าวหาปลาให้ลูกกิน มันก็เอาของให้แม่ ก็เลยให้พรลูก ก็บ่ได้ถามอิหยังหรอก ก็บ่ได้เปิดเบิ่งว่าอิหยังน่ะแม่นหยังน่ะนะ บ่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่
แต่ว่าลูกเนี่ยได้กินข้าว
แม่น
แล้วก็เอาของให้แม่
เออ
เงินที่แม่เขียวอธิษฐานไว้ ให้ว่าให้มีแนวใด
แม่น ให้มีแนวใด ให้สร้างความมั่นใจให้จักหน่อยนะ ว่า เออ
อายุลูกชายเท่าไหร่ครับ
อายุ 43 ปีเต็ม หว่าง 3 กันยาหว่างหั่น
ครับผม
3 กันยานี่
แม่เขียวอยู่เท่าไหร่เนอะ
52
52 เนาะ บ้านเลขที่ก็244หมู่3เด้อนะครับ ก็ว่าพี่น้องถามนะ
เออ
นะครับ แต่ว่าตัวเลขกับตัวนี้นะครับ เป็นตัวแนวทางของแม่เขียวน้อย ในงวดนี้นะครับ เป็นเลขที่แม่ชีเขียนใส่ซองพระให้เลยนะครับ เขียนแล้วก็ย้ำหลายเที่ยว่า ตามเด้อลูกเด้อ ตามเด้อนะครับเพิ่นบอกนะครับ
อย่าลืมตาม
ครับผม เลขเป็น 081 นะครับ หมารวยก็ตัดให้ 08 81 01 นะครับ แต่ว่าตัวเน้นของแม่เขียวมัก 81 เด้อนะครับ ส่วนอายุลูกชาย 43 ปีนะครับ
34 ซั่นดอก
34 บ่
แม่น
<laughs> กลับเลขไว้เถอะหมอรวย
34 เต็ม
เอา โอ้ ไม่ได้
กลับให้ พี่น้อง ว่าแม่นมันสิเป็นกลับติ
เอานะครับ บ่เป็นหยังเนาะ
เออ
เป็นเรื่องธรรมดาของหมอรวยดอก กลับเลขไว้ <laughs> หาเที่ยกลับก็ถืกอยู่เด้
แม่น
อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง หาเที่ยกลับก็ถืกอยู่นะครับ
จั่งใด๋ไปฝันเกี่ยวกับโจ้ บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
นะครับ
ใจอันอธิษฐานนั่นฝันว่าให้พ่อพุ้นเด้เป็นผู้เอาของมาให้
นะครับ
นั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นฝันว่าโจ้เอามาให้
ก็ตัวนี้เนาะเลยเนาะ ถือว่า
คือว่าเน้นล่าง 43 34 ซื้อเอาโลดเนาะ
เออ ครับ
แล้วแต่เพิ่นสิซื้อเอาโลด เพราะว่ามันก็เป็น 081 กับสามตัวบนนี่
ครับ เพราะว่าเอ้ย 43 เนี่ยมักล่างเลยเนาะ
แม่น
อายุลูกชายเนี่ยเออ
34 มักล่าง
34 ลูกชายเนี่ย มักล่างเด้อนะครับ แม่ชีเพิ่นก็บ่ได้มาเว้าเรื่องเลขนำเพิ่นเลย
บ่ได้เว้าว่า นั่งฟังแต่บักโดนเด้ เพิ่นบ่ได้เว้าว่าเลข ซื้อเอาเด้อ ตามเด้อ อิหยังคือเพิ่นบอกเฮา
บ่ได้เว้าเลยกับเพิ่นจักเม็ด
นั่นน่ะ
แต่ว่าแปลกนะครับ ผมก็เข้าใจว่าเพิ่นสิเขียนใส่ซองแล้วก็เขียนเป็นเลขหลายๆ
เรียงไว้เนาะ
เออ แล้วให้ผู้นั้นผู้นี้ก็เป็นเลขตัวนั้น ให้ผู้นี้ก็เป็นเลขตัวนี้ อันนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นนะ คือมีแต่ซองเปล่ากับพระ
เออ
เพิ่นไปทำบุญเขาให้ เอาให้
เอา เออ
แต่ว่าบัดนี้เห็นแม่เขียวเพิ่นเขียนเลขให้เลย
เพิ่นก็เขียนให้ เพิ่นว่า เพิ่นว่าเลขอิหยังก็ เลขบ้าน เลขอันหอสร้างอิหยังนี่ล่ะ เพิ่นว่า ตามเด้อ ซื้อเอาเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นอาจสิไป
เลขบ้าน เลขหอสร้างอิหยังนี่
ครับ อาจสิเป็นว่าเลขตัวนี้เพิ่นอาจสินิมิตมาได้มาแล้วเพิ่นก็ถืกกับผู้ใดที่มีโชควาสนาสิได้นำเพิ่น มันก็เห็นแล้ว เพิ่นก็เอาให้ไปเสี่ยงเพื่อได้มาเฮ็ดสร้างศาลาใส่เพิ่นเนาะ
แม่น
เพราะว่า
เพิ่นมาฝันเกี่ยวกับลูกว่าลูกเอามาให้ แต่ว่าจิตนั่นว่าให้ฝันเห็นพ่อ
ครับ
ให้พ่อเอามาให้ซั่นเด้ พ่อ ให้พ่อ ให้นายธัญญานี่เป็นผู้เอามาให้เด้อ
ครับ
ฝันว่าพ่อเอาของนั่นของนี่มาให้ เป็นของมีค่า แต่ว่ามันก็ห่อมา มันก็ห่อมา
ห่อใหญ่เว้ย ใหญ่อยู่บ่
เออ นี่ห่อมา ผ้ามัด คือจั่ง มันก็สิเป็นของมีค่าอยู่แล้ว แม่
เฮ็ดคือของมีค่าเนี่ย เป็นห่อมัดไว้ดี
แต่แม่ดีใจแล้ว บ่ทันได้เปิดเบิ่ง ดีใจคักแล้ว
แต่ว่าเก็บไว้แล้ว เอาไว้แล้ว
รับเอานำลูกเอามากอดไว้แล้ว
กอดไว้พร้อม กอดแล้วก็สิอยู่แล้วตัวเนาะนะครับ
แม่น มากอดไว้
ความคิดผมนี่คิดว่าแม่ชีเพิ่นอาจจะนิมิตแบบว่าไปนั่งสมาธิ เกิดนิมิตอิหยัง เห็นตัวเลขมาแล้วก็ เห็นแม่เขียวอาจสิถืกชะตา หรือสิไปต้องคายนิมิตเพิ่นจังซี่นะว่า
นั่นน่ะ
คนผู้นี้อาจสิมีโชคมีชัยได้ซอยสร้างศาลาบ่เนาะครับ
แต่บ่คิดสิไปก็ได้ไปแหม
ครับ
บ่คิดสิไปจักเม็ด ว่าแต่ของไปดูแล้ว แต่ว่าคันแม่ไปนี่แม่มีโชคเด้ ไปวัดนี่ยามใดแม่มีโชคโลด
เอ้า แม่นบ่อีหลีวะ แม่เขียวน้อย
ยังบ่ได้พาเพิ่นไปนำมื้อนั้น เพิ่นยังเสียดายอยู่
แม่ ว่าไงแม่เขียวเคยไปวัดนี้ยามใดมักมีโชค
แม่ พาแม่ไปสองรอบ
โอ้ แม่น่ะ
เออ
แม่ตู้เฮาเนี่ย
แม่น เพิ่นสิไป อัน ลูบฆ้องแล้วเพิ่นสิไปขอ ฆ้องก็สิดังง่วงง่วงขึ้นเลยเด้แม่
เพิ่นก็สิมักได้ตัวแนวทางมาเนาะ
เออ
มักมีโชคเนาะ
นั่นแหละ
วันนี้แม่เขียวน้อยไปก็โทรกับแม่ชีนะครับ เพิ่นให้มาแบบที่ว่า เพิ่นให้มาแบบแปลกๆนะครับงวดนี้เนาะ เสี่ยงก็เสี่ยงได้ดีตัวดีเนาะ
ความตั้งใจ บอกแฟนว่าพาไปวัดภูค่าวแหน่ หม่องพ่อพาเฮาไปหม่องสุดท้ายว่าจั่งซี้เด้ นี่ล่ะ ที่เพิ่นพาไปอบรมหมอดินอิหยัง เพิ่นก็พาแวะเที่ยว ครับ วัดภูค่าวนะ
ครับ
ก่อนที่เพิ่นสิเสีย นี่ได้แวะวัดภูสิงห์
เอา ก็ขอให้เอฟซีโชคหมานนำแม่เขียวน้อยเด้อนะครับ ให้โชคหมานได้ซอยสร้างศาลาซอยเพิ่นเนาะ หามเอฟซีโชคหมานก็จะได้ลอยร่วมกันไปสร้างศาลาซอยทางวัดเพิ่น
นั่นล่ะ
หามีโชคตามที่แม่ชีเพิ่นให้มาเนาะ
ผู้ใดอยากไปเฮ็ด อยากไป ว่าได้นำ ได้นำมาตัวนี้ อยากไปร่วมอิหยังกับเพิ่นก็ไปร่วม
ไปทางวัดเลยก็ได้นะครับ
ทางวัดเลย
หรือสิฝากมาทางนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามีโชคอีหลีเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะแม่นบ่แม่น แต่ว่า
สิฝากหมอ
ผิดสังเกตอยู่
ไปก็ได้ แม่น
ผิดสังเกตอยู่ว่าเพิ่นย้ำดูนะครับ เอาน่ะสิมีโชคดอกพี่น้อง โชคมันๆกันนะครับ สวัสดีครับ